เอาแล้วสิครับคุณผู้ชมครับเรียกว่ากลายเป็นสถานการณ์ตะลึงตึงโป๊ะไปในทันทีครับข่าวใหญ่ บี จี ครับโค้ชบอยลาออกเหลือจะเชื่อช็อกวงการครับประธานก็ลาออกโค้ชก็ลาออก บี จี จะเป็นยังไงมาติดตามกันนะครับพร้อมทั้งมาอัปเดตสุดตะลึง คะแนนค่าสัมประสิทธิ์ เอ เอฟ ซี ไทยยังนำจีนแต่ก็จะประมาทและก็ชะล่าใจไม่ได้นะครับโดยคลิปคอนเทนต์ตัวนี้จะมาวิเคราะห์สถานการณ์ของฟุตบอลไทยในระดับสโมสรที่อาจจะกระทบไปถึงทีมชาติก่อนที่ ทีมช้างศึกจะมีคิวเจอกับไต้หวันด้วยเกิดอะไรขึ้นมาดูกันนะครับและสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับ
พี่น้องบอลไทย
เข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมครับเรียกได้ว่าหนึ่งวันพันเหตุการณ์ของจริงครับสำหรับความเคลื่อนไหวของวงการฟุตบอลไทยของเราครับก่อนอื่นเลยต้องพูดถึงข่าวใหญ่สายฟ้าฟาดช็อกของจริงสำหรับสโมสร บี จี ปทุมครับหลังล่าสุดเนี่ยเป็นฝ่ายบุกไปแพ้สโมสรเทมปิเนสโลเวอร์ทีมในลีกสิงคโปร์สองประตูต่อหนึ่งล่าสุดมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่อีกคำรบครับเมื่อโค้ชบอยสุภชัยคมศิลป์ประกาศลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าผู้ฝึกสอนของทีมโดยโค้ชบอยได้ตัดสินใจลาออกครั้งนี้เพื่อแสดงความรับผิดชอบต่อผลงานที่ไม่เป็นไปตามเป้าที่สโมสรและทีมงานวางไว้ ทั้งนี้ครับทีมกระต่ายแก้วได้ทำการแต่งตั้งวลาดิเมียร์วูโจวิชผู้ช่วยผู้ฝึกสอนขึ้นมารับหน้าที่รักษาการหัวหน้าผู้ฝึกสอนนะครับและสโมสร บี จี ก็มีการขอบคุณโค้ชบอยสำหรับความทุ่มเทตลอดการทำงานพร้อมขออวยพรให้ประสบความสำเร็จบนเส้นทางลูกหนังต่อไปครับโคตรช็อกโคตรเดือดของจริงเพราะว่าเอาตรงๆแฟน บี จี ปทุมช่วงนี้นะครับหัวจิตหัวใจค่อนข้างจะ ไม่อยู่กับเนื้อกับตัวสักเท่าไหร่นะครับเกิดสถานการณ์ตะลึงตึงโป๊ะตลอดมีเรื่องราวหักมุมตลอดก่อนหน้านี้เนี่ย ก็เพิ่งจะเจอกับเหตุการณ์ที่ประธานสโมสรลาออกจากตำแหน่ง และนี่ล่าสุดเนี่ยนะครับโค้ชบอยก็มาจากลาจากตำแหน่งหัวหน้าผู้ฝึกสอนไปอีกส่งผลให้นะวินาทีนี้ครับ บี จี ปทุมกลายเป็นหนึ่งสโมสรใหญ่ในประเทศไทยที่เกิดความเปลี่ยนแปลง ใหญ่ถึงสองครั้งนับตั้งแต่เปิดฤดูกาลเป็นต้นมาสิ่งหนึ่งที่มันเป็นภาพสะท้อนก็คือความไม่เสถียรของผลงาน บี จี นะครับทั้งการแข่งขันในลีก รวมไปถึง ในรายการฟุตบอลถ้วยนะครับทั้ง โดยเฉพาะนะครับในรายการ เอ เอฟ ซี Champions League ทู เนี่ยนะครับผลงานไม่ค่อยจะสู้ดีสักเท่าไหร่เขาไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นตอนนี้ก็แพ้สองนัดติดต่อกันไปแล้วนะครับ ซึ่งก็ต้องยอมรับนะครับถึงความเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้เพราะว่าอย่างที่บอกว่า บี จี เองเนี่ยหลังจากที่ตัวของชนาธิปพยายามปรับ ความกระหายปรับในเรื่องของ passion ของเพื่อนร่วมทีมให้มีความกระตือรือร้นให้เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับแต่วันนี้มันยังไม่ดูดีขึ้นเนาะตอนแรกนึกว่าจะดีขึ้นเสมอบุรีรัมย์แล้วก็สามารถเก็บชัยชนะต่อเนื่องได้นะครับแต่พอมาเล่นในรายการ เอ เอฟ ซี Champions League ทู ก็ต้องบอกว่าเกมไม่ได้ยากด้วยนะครับเจอกับ Terminate Rover แต่สุดท้ายก็พลาดไปนั่นเองไม่ใช่แค่ บี จี ปทุมครับคุณผู้ชมสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่แฟนฟุตบอลไทยเนี่ยพูดได้เลยว่าระเหี่ยใจกับผลงานของสโมสรตัวแทนจากประเทศไทยบนเวทีเอเชียอย่างแท้จริงก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับเพราะว่า ถ้านับเกม บี จี ที่บุกไปแพ้ Terminate Rover เนี่ย อีกสองทีมใน เอ เอฟ ซี Champions League ทู ทั้ง Bangkok United ก็เปิดบ้านแพ้เปอร์ซิปันดุงทีมแชมป์ลีกอินโดแบบเหลือเชื่อแพ้คาบ้านเช่าเลยแพ้แบบเจ็บปวดเลยเพราะว่าในกลุ่มแบงคอกเนี่ยอุดมไปด้วยทีมระดับสโมสรอาเซียนทั้งนั้นนะครับแล้วก็กลายเป็นเรื่องราวช็อกความรู้สึกเท่านั้นไม่พอนะครับแม้ว่าจะได้เห็นฟอร์ม อันโคตรสู้กระดูบินของราชบุรี F C ในเกมเปิดบ้าน พบกับกัมบะโอซาก้าสโมสรยักษ์ใหญ่ในเจลีกญี่ปุ่นนะครับเกม เก้าสิบ นาทีเนี่ยผมว่าเป็นหนึ่งในเกมที่ได้ใจคนดูนะเพราะว่าผู้เล่นทีมราชามังกรก็โคตรสู้กระดูบินวิ่งสู้ฟัดนะครับแต่ก็ต้านทานความแข็งแกร่งและความเก๋า ของกัมบะไม่ไหวแพ้ไปสองประตูต่อศูนย์ อีกหนึ่งสโมสรระดับแชมเปี้ยนจากประเทศไทยเรานะครับอย่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดหนึ่งเดียวในการแข่งขันฟุตบอล เอ เอฟ ซี Champions League Elite นะก็บุกไปแพ้ เอฟ ซี โซ สโมสรจากเกาหลียับเยินยุยี่ไปอีกศูนย์ประตูต่อสามนะครับหลายคนเป็นห่วงบิ๊กแชมป์ค่าสัมประสิทธิ์ของไทยเป็นอย่างไรบ้าง เล่ากันแบบนี้เลยกับผลงานสี่สโมสรไทยแพ้ใน ระดับเอเชียก็ต้องยอมรับครับว่ากลายเป็นว่าในสัปดาห์นี้เนี่ย ไทยลีกไม่ได้คะแนนสัมประสิทธิ์เพิ่มขึ้นเลยนะครับ ซึ่ง เป็นรองนะ ทุกลีกในอาเซียนเลยนะครับสิงคโปร์ก็ดีกว่านะครับยิ่งเวียดนามเนี่ย ชัดเลยว่าดีกว่านะแล้วก็ต้องบอกว่าจาก สัปดาห์แรกนะครับที่ไทยเราเนี่ยอยู่ประมาณ top ห้า top หกเนี่ยสัปดาห์นี้เนี่ยล่วงไปอยู่ลำดับสิบสองเลยนะครับก็มีคะแนนรวม อยู่ที่ สามจุดห้า เท่านั้นนะครับซึ่งทั้งเวียดนามก็สองตัวแทนเขาทั้งนำดินแล้วก็กงอันฮานอยถึงแม้ว่าจะโดนข้อครหาเรื่องใช้ตัวต่างชาติเยอะหน่อยแต่ก็คว้าชัยเรื่องสองทีม ส่วนสิงคโปร์เนี่ยทั้ง Tampines Rovers ก็โค่น บี จี ได้นะครับ Lion City Sailors ก็ชนะแบบขาดลอยเลยนะครับส่งผลให้ทั้งสิงคโปร์แล้วก็เวียดนามเนี่ยนะครับคะแนนคันที่หลังผ่าน การแข่งขันล่าสุดมาเนี่ยก็ได้ถึง ห้าจุดสามสาม ส่วนไทยเราเนี่ยนะครับเป็นรองจีนด้วยนะครับจีนยังได้ สี่จุดสี่หกเจ็ด ส่วนไทยเนี่ย สามจุดห้า นะครับแต่ เมื่อมาส่องในเรื่องของตารางคะแนนรวมณปัจจุบันก็ตะลึงตึงโป๊ะพอสมควร ว่าไทยเราก็ยังคงนำจีนอยู่แต่อย่างที่บอกว่าจะชะล่าใจไม่ได้คือถ้าผลงานยังไม่ดีขึ้นบอกได้เลยนะครับว่าไทยลีก ยังมีโอกาสที่จะโดนแซงในอนาคตได้นะครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่าปีนี้สโมสรจากประเทศไทยไม่รู้เป็นอะไรเจอกับโปรแกรมที่โคตรแน่นและก็โคตรจะเดือดมากๆนะครับหลายทีมเนี่ย เริ่มออกอาการผู้เล่นกรอบอย่างเห็นได้ชัดวิ่งไม่ออกเร่งไม่ขึ้นนะครับก็เลยทำให้ แฟนบอลที่ติดตามฟุตบอลสโมสรเอเชียก็รู้สึกตั้งคำถามว่าเอ๊ะ เรี่ยวแรงหายไปไหนกันหมดซึ่งหลักๆมันก็มาจากโปรแกรมที่ค่อนข้างถี่นะครับสโมสรที่ไปเล่น ทั้งในลีกสโมสรชิงแชมป์เอเชียสโมสรชิงแชมป์อาเซียนเนี่ยต้องแบกรับการแข่งขันที่ค่อนข้างจะโหดหรือโหดมากๆนะครับ แล้วก็เท่านั้นไม่พอการจัดการบริหารผู้เล่นนะครับบางทีมเนี่ยขนาดทีมอาจจะไม่ได้ใหญ่มากนักก็ต้องแบกใช้งานนะครับก็เลยเกิดผลกระทบเป็นห่วงโซ่ในครั้งนี้ซึ่งต้องบอกว่านี่แค่จุดเริ่มต้นนะครับให้ผมวิเคราะห์เลยว่ามันจะสะเทือนไปถึงทีมชาติไทยอย่างแน่นอนโดยเฉพาะในเดือนตุลาคมนี้ที่ทีมชาติไทยของเราจะมีคิวการแข่งขันนัดสำคัญ ด้วยการเจอกับไต้หวันนะครับสองเกมก็คือเกมในวันที่เก้าแล้วก็วันที่สิบสี่รายงานแบบนี้ว่า การบริหารจัดการผู้เล่นณตอนนี้เนี่ยตาม timing timeline เดี๋ยวไทยลีกจะกลับมาแข่งสุดสัปดาห์นี้นะครับก็จะมารวมตัวกันอีกครั้งก็คือหลังจากจบสุดสัปดาห์ ซึ่งจะมีเวลาซ้อมเต็มๆเนี่ยประมาณ สองถึงสาม วันก่อนที่เกมแรกจะเริ่มต้นขึ้นนะครับแล้วก็ จะต้องบินนะครับไปที่ไต้หวันอีกอันนี้คือสิ่งที่น่าห่วงมากนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่า เราก็จะเห็นได้ชัดว่าสโมสรใหญ่ๆทั้งบุรีรัมย์ทรูแบงคอก บีจีปทุม รวมไปถึงราชบุรีก็อุดมไปด้วยผู้เล่นทีมชาติไทยทั้งนั้นเลยอันนั้นอันเนี้ยผมพูดได้เลยว่า หนักเหนื่อยแน่นอนนะครับไม่รู้ว่าตอนมาเล่นทีมชาติจะเร่งขึ้นหรือไม่นะครับแล้วก็ดันเป็นเกมสำคัญซะด้วยนะครับก็แอบเป็นห่วงสุขภาพของนักฟุตบอลไม่ไหวเหมือนกันเพราะว่าช่วงนี้นะครับทำงานกันหนักเหลือเกินนะครับเรียกว่าหนักไม่พอก็โดนเสียงวิพากษ์วิจารณ์เยอะอย่างยกตัวอย่างอย่าง บี จี ปทุมเนี่ยผมเห็นภาพชัดเลยว่าตอนนี้ บี จี ค่อนข้างเจอกับกระแส หนักมากนะครับโดนวิพากษ์วิจารณ์หนักไม่พอมีการเปลี่ยนแปลงทั้งประธานมีการเปลี่ยนแปลงทั้งกุนซือแบบนี้เนี่ย ก็ต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่ อาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับแต่ทุกอย่าง ฟุตบอลมันเรื่องของการแก้ไขสถานการณ์อยู่แล้วนะครับอะไรที่เกิดขึ้นแล้วเนี่ย มันก็ต้องเกิดขึ้นนะครับเราก็ต้องเผชิญหน้านะครับกับปัญหาที่มันก็ต้องรับและก็เผชิญกันต่อไปซึ่งแน่นอนนะครับคุณผู้ชมมาดูกันนะครับว่าการจัดการบริหารสโมสรฟุตบอลในไทยลีกนะครับจะสามารถแก้ปัญหาวิกฤตเรื่องของการบริหารพลังงานบริหารนักเตะ ได้มากน้อยขนาดไหนเพราะว่าอย่างที่บอกไอ้กลุ่มนักเตะที่ต้องมาติดทีมชาติเนี่ยเท่ากับว่าไม่ได้พักเลยนะลุยกันต่อยาวๆผมก็เห็นภาพอาจารย์มาซาตาดะอิชิไปนั่งชมเกมทั้งที่อ่า บี จี นะครับแล้วก็ล่าสุดไปนั่งชมเกมที่ราชบุรีเนี่ยบอกได้เลยว่าโห งานนี้ลุ้นหนักงานนี้ลุ้นโคตรเหนื่อยและงานนี้ลุ้นโคตรมันกันเลยทีเดียวครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามครับล่าสุดเนี่ย ทีมใหญ่ไทยลีกอย่างบุรีรัมย์ ดูเหมือนว่าจะต้องมีการปรับทัพยกใหญ่เลยทีเดียวก็คือมีรายงานว่าตอนนี้เนี่ยนะครับได้มีการลงทะเบียนผู้เล่นเพิ่มนะครับในการลุยศึก เอ เอฟ ซี Champions League Elite ชื่อนักเตะรายดังกล่าวก็คือ Kingsley Schindler กองกลางชาวกาน่านะครับก่อนที่จะมีการปิดลงทะเบียนในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ โดยตัวของ Kingsley Schindler ครับเคยผ่านการค้าแข่งกับทีมดังนะครับ ในลีกาสองของสเปนรวมถึงโคโลนนะครับในบุนเดสลีกาโดยล่าสุดเนี่ยนะครับเล่นให้กับทางซัมซุนสปอร์ ในลีกตุรกีก่อนจะหมดสัญญาแล้วก็เป็นนักเตะฟรีเอเย่นตั้งแต่เดือนมิถุนายนที่ผ่านมาก่อนจะเข้ามาสมทบผมว่าบุรีรัมย์ก็ต้องมีการปรับเพราะว่ามีผู้เล่นบาดเจ็บด้วย นี่คือสถานการณ์ที่น่าจับตามองและก็โคตรเดือดโคตรมันเหลือเกินครับนี่ก็คือเรื่องราวของพี่น้องบอลไทยประจำคลิปคอนเทนต์ตัวนี้นะครับคุณผู้ชมที่ฟังมาถึงณจุดๆนี้คิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแบบจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยนะครับและก็ฝากประชาสัมพันธ์เหมือนเดิมชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับคลิปนี้ผมลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ